สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man อีกแล้ว ฮ่าฮ่า แต่วันนี้ผมไม่ได้มาสุ่มกาชาไว้ทุกคน ผมจะมาดวลเรียลไทม์นะครับ กดเข้าไปเลย มา มาลองดวลเรียลไทม์กัน คือต้องบอกก่อนว่าดวลเรียลไทม์เนี่ย เนื่องจากว่าผมเป็นสายฟรีอะนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงครับ แล้วก็ผมไม่มีคอซอมบี้แมนเว้ยก่อนหน้านี้ เออทำให้ผมผมสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ ตรงๆเลย สู้คนอื่นเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใช้คอจากพระเด็กมัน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 ไม่ไหวแล้วอะมาครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีซอมบี้แมนแล้ว เราจะมาเอา อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกผมเปิดมาผมก็จะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ใจมันต้องสู้เลยครับ ของอย่างนี้มา นี่เป็นทีมของผมนะ มีให้ทดลองใช้คิงพอดีเลยฮ่าฮ่าขอบคุณที่ให้ทดลองใช้คิงนะครับ เออ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรดี ดักไซด์ไป โอ้ย ฝั่งนู้นมีกาโร่เหมือนกันว่ะ คือของผมอะผมจะให้กาโร่เป็นตัวแบกนะ เพราะว่าผมผมปั้นกาโร่โหดโหดสุดแล้ว ตอนนี้นะครับ มา ลุยเลย โอเค มา พร้อมครับ เปิดศึก เอา <laughs> เน็ตหลุดแล้วพี่ เออ มาแล้ว โอ้โห มาครับ ผมไม่กลัวหรอก กาโร่มาเลย กาโร่ ไม่กาโร่เขาตีทีเดียวอ่ะ อืม มาสิ ทดลองใช้คิงนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ผมตัวไหนก่อน ผมต้องกำจัดแทงท็อปก่อนดีกว่า ไป เออ มา วัคซีนแมนตีมา วัคซีนแมน ยังไง อย่าช้าดิเราอ่ะ โอ้โห วัคซีนสามดาวครับ วัคซีนสามดาวเลยเหรอ ซอมบี้แมนฝั่งเขายังไงครับ ยิงดักไซด์แน่เลย เออ ต่อไปกาโร่ผมนะ มา
終わりだ。くたばれ。
เปี้ยง เออ คิงเอนจินไป
仕方のないこと。
ทดลองใช้คิงฟรีครับ แหม ผม ผมไม่มีนะครับคิง อันนี้ตัวเกมไม่ให้ทดลองใช้ คิงผมสุ่มไม่ทันนะ ผมสุ่มไม่ออก <laughs> โอเค ผมจะไหวไหมทีนี้ สี่ต่อห้าครับ คิงผมตายว่ะ ไม่น่าไหว เอือ รอบแรกยังไงอะ ไม่ไหวแน่เลย
くたばれ。
แพ้ เฮ้ย เราต้องเชื่อใจในกาโร่แล้วดิ เชื่อใจกาโร่ เอ้ย โอ้โห มาครับ สองต่อห้า ไม่น่าไหวว่ะทุกคน ไม่น่าไหวครับ โอเค ผมกดออกเลยแล้วกัน มา เมื่อกี้เราไม่ไหวเราเอาใหม่ <laughs> ทำไมสู้ไม่ได้วะ ผมไม่ค่อยได้ลงลงเรียวไทม์ด้วย เราไปเจอคนเก่งนั่นแหละ โอ้โห ดวงเราไม่ดี มา ทดลองใช้คิงครับ เฮ้ย นี่เราเจอ เจออะไรวะเนี่ย เฮ้ย บอทปะเนี่ย มา ต่อครับ อันนี้บอทแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม น่าจะบอท
終わりだ。くたばれ。
เออ มัน มันมีบอทไหมไอ้ดวลเรียวไทม์เนี่ย
仕方のない。
ผมไม่แน่ใจว่ะ เล่นมา เล่นมาเวลเก้าสิบกว่าแล้วยังไม่รู้เลย <laughs> คือผมไม่ค่อยได้ลงเรียวลงลงดวลเรียวไทม์นะครับ เออ เพราะว่า คือผมเป็นสายฟรีแล้วมันสู้คนอื่นไม่ได้อะ เออ แต่อันนี้น่าจะชนะ มา ตีมาสิ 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 เออ แทงท็อปจัดไป กาโล
終わりだ。
ปิดบัญชีครับเรียบร้อย วู้ฮู้ โอเค มาด่านนี้นะครับ แหม ของเขาถ้วยพันกว่า พันแปดสิบแปด แต่ผมไม่กลัว เพราะว่าผมมีคิง <laughs> โอ้โห มาทรงนี้ คอซอมบี้เหมือนกันใช่ไหมเราอ่ะ อ่า มาสิ ก็วัดกันไปเลย อืม มา ลุยครับ แทงท็อปฝั่งเขาเปิดก่อน มาเลย อืม เออ ฝั่งผมก็เหมือนกัน ผมเอา คาบุโตะออกก่อน ซอมบี้ฝั่งเขา โอ้โห สีฟ้ารัวๆครับ เขาเร็วกว่า เขาเร็วกว่าผมเยอะเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ กาโร่ตีคืน ยังไงต่อ โอ้ วัคซีน กาโร่ตีไหม ตีไหม ไม่ตีครับ โอกาสตี แปดสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งฮีโร่มาตีเรา โอกาสตีของกาโร่ก็จะเป็นร้อยนะครับ ตีคืน
いい響きじゃんか。
กาโร่
終わりだ。
ไป
くたばれ。
เออ เอาสิ เอาสิ คิงเอนจินครับ
仕方のないこと。
อืม ใช้คิงฟรี เอามาตีนี่ก่อน คือถ้ามัน มันไม่ให้ผมใช้คิงฟรี ผมก็คงไม่มาเล่นหรอก <laughs> ไม่รู้จะใส่ตัวไหนแทนคิงนะครับ คิงมันก็จำเป็นอะเนาะ ตอนเนี้ย เออ ผมว่าปั้นได้ยาวๆเลยอะคิงอะ ถ้าใครมีอะ อืม มาสิ ยังไง เออ ให้มันไวๆหน่อย ให้มันไวๆหน่อย ดักไซด์ฝั่งเขาครับ อืม เฮ้ย แล้วถ้าผมตายวะ โอ้โห อือหือ ซอมบี้ผมตายอีก คอมโมยังไง เคลียร์เลยไหม คอมโม
タウンの化け物。
โอ
いい響きじゃんか。
้ ไม่เป็นไร เราต้องสู้ครับ อยู่ที่ใจของเงี้ย แต่ตีแม่งไม่ลงเลยว่ะเฮ้ย เคียนจิ้นไปที อืม ซอมบี้ตายครับ ยิงดักไซด์ไป โอ้ ผมแพ้แน่เลย แล้วติดกัดก่อนนะครับ ติดพิษ เอ้ย แพ้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ผมกดยกเลิกเลยครับ ไม่ไหว <laughs> ไปด่านต่อไปดีกว่าครับ ไปเจอคนต่อไปดีกว่า มา ไอคนนี้ถ้วยเขามีเก้าร้อยกว่านะครับ เอ่อ อย่าเล่นกับผมแรงเลย ผม ผมไม่ค่อยลง <laughs> ผมไม่ค่อยมาลงเรียลไทม์ โอ้โห ใจเย็นๆหน่อยสิ มา ผมก็ใช้เซตนี้แหละ ฝั่งเขามี โอ้โห เบลเคสึ ตายหาแล้วกู โอ้ย ผมแพ้แน่เลยเนี่ย นี่คือเหตุผลที่ไม่อยากลงเรียลไทม์นะครับ เออ คิงเอนจิน เฮ้ย ไม่ใช่คิงเอนจินว่ะ เออ ตัวไหนดีวะ ดักไซด์ก่อน เฮ้ย ทำไมผมไม่ตีโกเกสึก่อนวะ โอ้ย ไปตีดักไซด์กับแทงท็อปก่อนทำไมวะเนี่ย น่าจะตีโกเกสึก่อน โกเกสึน่าจะตีแรงอยู่ ดาโร่มา
終わりだ。くたばれ。
เคนจินครับ เอาแทงท็อปออกก็ดีเหมือนกันนะ มันเป็นตัวให้โล่ ตีไม่เข้าเลย หมัดตรงไปอาชูล่า มา ยังไงเอง เออ เออ โอ้โห เคนจินมาแล้ว โอ้ อืม โอ้โห เสือ โอ้โห เฮ้ย ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อืม ไม่ตายทีวะ ดักไซด์เนี่ย ไม่ตายทีวะ อืม อืม หมัดตรงอาชูล่า โอ้ฝั่งนู้นแม่งเลือดยังเต็มอยู่เลยอะ สี่ตัวเนี่ย ดักไซด์ไปแล้วมั้ง อึดเกิน เอ้ย ไปอีกที โอ้ตีได้ครั้งเดียวเอา นี่ก่อน อืม อืม มา ยังไง ผมก็ไม่ยอมหรอก มาดิ ผมมีลูกไฟเก้าอ่ะ มาดิ มาดิ อย่าช้าดิครับ โอ้โห มันช้า <laughs> ยังไงอะครับ โอ้โหเคียนจินมา อืม คุยสื่อเท่าไหร่ โอ้โห ล้านสี่ครับ เออ ผมเอา ผมอยากเอาคิงออกมากเลยอะ คิงฝั่งนู้นอะ อ๋อ โอเค ตายครับ ด้วงผม อืม มา มา มาดิ แทงท็อปกับคิงออกไปซะ เออ เออ มาดิ มาดิ เอาเลยเว้ยทีนี้ โกเกสึ เหลือมึงแล้ว ยังไง ยังไง โกเกสึมันถึกมากเลยอะ ยังไงครับ โอ้โห อุ้ย ยังอยู่ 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 แทงท็อปไปขอโล่ เออ เออ มา กาโล่ ตีไป เออ เรียบร้อยครับ ยังไง เรียบร้อย ชนะ มา ตอนนี้คลิปสิบนาทีแล้ว คนเดี๋ยวผมจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ เฮ้ย ถ้วยพันกว่า มา ทิ้งท้ายหน่อย ตานี้ ทิ้งท้ายแล้วครับ สำหรับการใช้คิงแบบฟรีของผมในคลิปนี้ <laughs> เฮ้ย โอ้ คอจักรพรรดิเด็กมันจะไปสู้อะไร คอจักรพรรดิเด็กอะก็มาดิ เฮ้ย เฮ้ย แต่มันมีแฟดมีกาโร่อะ เฮ้ย ทุกคน ผมไหวปะเนี่ย เขามีแฟดมีกาโร่ โห ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย ไหวปะเนี่ย เขามีแฟดมีกาโร่ โอ้ย กาโร่เก้าหมื่นเองเหรอ เขามีแฟดเขามีกาโร่นะ แต่เขาเด้งเลือดไม่ได้ ผมจัดการจักรพรรดิเด็กกับคิงก่อนเลย มา ขอดูโกเคสึหน่อยจะแรงแค่ไหน โอ้ยล้านแปด แทงท็อปผมตายหาไปแล้วครับตอนนี้ คิงเขา engine แล้วอ้อ มากาโร่ผม ยังไง เออ กาโร่โอ้โห ยังอ่อนเลย คิง engine ไม่ได้ด้วย เวแล้ว เอาใครออกก่อน กาโร่ออกก่อน โอ้โหแฟดแม่งก็ไล่ตีกูเนาะ เฮ้ยผมผมจะแพ้คอเด็กจริงวะเนี่ย แต่ตัวฝั่งเขาโหดมากเลยโอ้โหแต่ละตัว คือตัวดำล้วนๆอ่ะ ไอ มายังไง
受けてみろ。絶技。
โอ้ย
見くびるなよ。
ผมเสียโกเกสึนี่แหละว้าเหลือสามตัวแล้ว
仕方のないこと。
เฮ้ยยังครับยังครับ กาโล
終わりだ。
ไปกาโล
くたばれ。
เออ โอ้กาโลโดน วิคิงตายชิบหายแล้วทุกคน ผมแพ้คอเด็กอ่ะเฮ้ย อายเขาไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ แต่คอเด็กเขาโหดไปจริงๆ อืม นี่ผมจะแพ้คอเด็กจริงวะเนี่ย
見くびるなよ。
กาโลไม่ตายไม่แพ้เว้ยไม่แพ้
終わりだ。
แพ้ได้ไงไม่แพ้โอ้ยกูเกสือไม่โคตรอึดอ่ะ กูเกสือเขาอึดไปเปล่า เออมาดิ ตีมาดิ เออ ยังไง
終わりだ。
มาดิ
くたばれ。
ไม่ยอมหรอกเว้ยซอมบี้แมน ไม่ยอมเออเราจะแพ้คอเด็กได้ยังไงเราเออ นี่แหละครับ ผมถึงได้บอกไงว่าถ้า ถ้าไม่มีคอซอมบี้แมนตอนเนี้ยต่อให้คุณใช้คอเด็กอะ แล้วตัวตัวหลังคุณไม่ว่าจะคุณจะใช้ตัวโหดแค่ไหนอะถ้าคุณไม่มีคอซอมบี้นะตอนเนี้ย มันสู้ใครไม่ได้ครับ คือคอเด็กตอนนี้มันสู้ใครไม่ได้เลยเว้ย ขนาดตัวฝั่งผมดูเหมือนจะจะกากกว่าด้วยนะเออจริงๆผมแค่มีคอซอมบี้ผมสู้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยว ถ้าไม่มีไม่มีอะไรผิดพลาดประมาณเดือน เมษานะครับเกโลเกโลก็จะมานะครับ คอซอมบี้ก็จะตก meta ไปก็จะเป็นคอเกโลแทน ก็ ผมถึงได้บอกไงว่า ตัวละคร ตัวดำอ่ะที่มันจะมีคออ่ะ แม่งจำเป็นครับแม่งจำเป็นมากเพราะมันจะมาเปลี่ยน meta ของเกมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไปแล้วจ้า